ใช้ AI สร้างวิดีโอขายสินค้าเลือกอะไรดี พี่นุกมี 3 ตัวเลือกมาให้ลองใช้กันนะครับ จากประสบการณ์ที่พี่นุกได้ลองใช้ว่าตัว AI เพื่อสร้างวิดีโอเอามาทำเป็นคลิปเนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง ตัวแรกเลยที่พี่นุกอยากแนะนำก็คือสิ่งที่เรียกว่า Kling AI มันเป็นตัวของจีน ข้อดีนะคือมันเข้าใจง่ายๆ มันสามารถที่จะแปลงจากภาพให้กลายเป็นคลิปวิดีโอ ตัวนี้มีมันนานมาก ปกติพี่นุกใช้เนี่ยก็จะเอาเป็นภาพจากตัว ChatGPT หรือว่าไป gen จาก Gemini แล้วก็มาสั่งให้มันเคลื่อนไหว ข้อดีเนี่ยคือตอนนี้มันสามารถที่จะสร้างภาพที่มันแปลงจากภาพ A กลายเป็นภาพ D เหมือนเป็นภาพ morphing ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วก็ราคาประหยัด ส่วนตัวที่ 2 ที่พี่นุกเลือกใช้ก็คือเป็นตัว Google Veo 3 ตอนนี้เป็น 3.1 แล้วนะครับ ความสามารถเขาก็เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าการใช้เครดิตเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ข้อดีมันจะได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงออกมานะครับ โดยที่เรามีการสั่ง prompt ลงไป ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว และอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า Sora 2 หลายๆคนก็น่าจะมุด VPN ไปลองใช้งานกันแล้ว การเคลื่อนไหวหรือว่า movement อะไรต่างๆเนี่ยตามหลักฟิสิกส์เนี่ยมันเหมือนจริงมากกว่าตัว Veo 3.1 พอสมควรเลยนะ แต่ว่าในเสียดายแหละว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ต่างประเทศ มันก็เลยไม่ค่อยได้เล่นกัน แต่การที่เราจะเอาภาพสินค้าเนี่ยไปใส่เอาไปทำเนี่ยก็เหมือนที่พี่นุกทำคลิปไว้ให้ดูนะพี่นุกมองว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย และแถมท้ายให้อีกอันนึงนะสำหรับคนที่อยากจะใช้แบบงบประหยัดนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าตัว Meta AI นั่นเอง เราเอาภาพนะครับลงไปแล้วก็ทำเป็นภาพเคลื่อนไหว ใช้งานได้ฟรีพี่นุกมองว่าเหมาะมากกับคนที่เริ่มต้นจะทำเพราะว่าทำได้โดยไม่ต้องเสียเครดิตอะไรนะครับ แล้วคุณล่ะใช้ตัว AI ตัวไหนสร้างวิดีโอเพื่อทำภาพสินค้าเอาไว้ประชาสัมพันธ์คอมเมนต์มาบอกพี่นุกหน่อยครับ